สบายดีวันนี้เราจะไกันไปเสื้อเก็บขามวันนี้จะไกันไปเก็บขามเลยยุทงคนแกฮูาโปขี่รถอีแท็กไปถเก้าเด้วหมนี่ว่าข่อยยาววะว่าขยยาวนะกตะลัง่อได้ถบถีมาแล้ววันนี้สุดท้ายกับเพื่อนไปเฮตต้ตอนน้อไปไปไปทำการทุ่หละหอด์ทงหงแลแหละไป แน่ขาไปขี่เห่ไปเน,นมาะมันมาหอดนี่แหก็สิเป็นเดินอาก็สิเป็นน้ำอกาก็สิถ้าขี่เห่มันนั่งน้ำสิเลิกนะอันนี้ก็ยั่งไปเลยเดี๋ยวฮอนพอน้องไปส่งน้องใส่ส่งบุญนักก้นนมันลิฟต์แล้วบุญนักก้นตัวนี้นมันลิฟต์แล้ว พื้นพังมาได้ก็ไปต่อเลยง่งงงมแตัวพีพงามดิอ๋อดมแนกเทิกวะน่าจะลูกซอดแต่จ่าดบ ตอนนี้ก็เขาก,ก็ลงมาแ่เออน้องไกผักกันย่างมา่อเลยทังล้างก็สิเป็นเด็กๆทางหน้าก็สิเป็นหโ,โตโนะหรือว่าแม่ของเหานั่นเอง,อก,องก็ข้อ่ายด้วยผักตี๋มาว่าเห่าเดี๋ยวเขาสิทายปลาผักมาผักสไลด์ค้ะเบิ้งมางงำม,มาละขี้นกหรือภาษาไทยสิอีอ่อนมาละขี่นกข้อ่ายที่ใส่คำประสุภาพนั่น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 ย้มันนี้เออนี่เนาะ อืยูถ <mumbles> ึงนะตื่นเต้นแห่งขนาดเลยงางามมาะมันนะพูพูยูถึงพูอ๋อนั่นนั่นอามันน้อยหน่อยบบบไงหนึ่งไปไปขามาดีสีพากันเก็บต่อนะนี่นะเห็นมันงามเนาก็เลยเก็บไปนำเท่ามันนักทงนะอบโตยางต่อาไว้เคยหมายู่ป้าสไลด์อะไรอะไรอนี่แม่นว่าสายถ่างเนี่ย งามโคตรเลยสีอาอก็ให้เลยนะักเพอร์สีหอนาะตังเกี่ยวว่าสีไปเอาขามเพอร์ไปเพอร์มาพูนยายแม่หรือว่ายายเพิ่นกะเก็บอยู่ทางหน้าพวกนั้ก็มาสไลได์นะเอสอ่เลยน,น,นี่แม่เพิ่นกะฮักกะออแต่อุ้มฮักกะออแต่อุ้มมาสไลด์เนาะโคตรนี่ ธรรมศาสตร์บ้านขาวนาะไม่ได้ปลูกก็ได้กินเด้อนี่ยเป็นป่าอุดมสมบูรณ์อยู่วิตปลาสไลด์ก็ส át, ิเป็นน้ำสิพากันย่างน้ำมาตอนนี้นะเป็นเลอะไว้ามีใบมีใบละลอยน้ำมั้งบอกเอาเด้อเพูดเลยอัน F4 เสาร์กะสิต่อไปนะสิเป็นที่ต้มทางหน้าค่ะกัสิพากันย่างไปต้องการกับหลังโอนต้องการกำลังโอนป่ะพูดเลยสิโอนพรอเจ้า ัทะเลว่าผู้เลี้ยงเธอยืมเงินก็เธอโอนมาก้อนน้ำผึ้งผสมนี่โกลแพงว้าขอยืมต้นไม้ว้าผลงามเลยนี่นี่รับทราบนะเขาไม่เอาด้อมันนัะคอยย่างไปนี่นี่เอาไม้นี่ป้อนนั่นให้ก่อนเอาไปไปบ้านนี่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  สังโพอเด้อลีนนะสามสามนอเลก,ก่อนนี้ก็มนกีนี่นอใหญ่เดิมในกล้องอาะสิน้อยแต่ว่าตัวจริงมันนอใหญ่สุดเลยมาหอดแล้วตอนนี้เราก็มาฮหอดโซนแล้วก็แแบบสีทางล่างก็เป็นน้องสาวนะทางนั้นเป็นน้องกลางกับใหญ่หรือว่าแม่เทาใหญ่นานะ <c ười> หอดแล้วเนาะ ข้างๆก็สิเป็นเศษเด้อก็สิเบี้ยเห็นภาวาอุ้มนี่โซนขามมาหอดเลยเนาะเลาสิเเียบอยู่สอนันสิเป็นเศษตอนนี้นะกะสิเป็นเก็บัน้ำเสษเออเบิ่งนี่นี่สิเป็นน้ำเศษเนาะฮ้อนฮ้อนบกๆเลยแต่ว่าน้ำก็ยังไหลแหงกับเจ้า สีเหลาะค่ะจ้าของโซนเนาะเพราะวันมันมีเป็นโซนของห่าดิเหาก็มาขล้องผลก่อนโหโง่ก็เซอร์พุ่นนะพร้อมเนาะตอนนี้มาฮอตโซนเดลยโซนขามนี่ยจเป็นก๊อกขามนะกระสีบี้งงามเป็นเลยแล้วเพราะว่ามันอายุเก่แล้วกระสิมาเบิ้งอันพวนพาเก็บเดี๋ยวนี้นะ นี่นะผู้ภาเก็บไหวปะวมาฮอดปุ๊บในต,ตอนนี้มันสิบเอ็ดโมงเงาจังจะตายแล้วไม่เคยย่างไก่ปานนี้จักคือ okay, นนอะหอกกระสิฮักเอาฮักเอาเลยเพราะวันเป็นคำแก่เลยโบได้ไทางนี้ก็สิเก็บคือกันน,ะนั่นไงไปบเลลีเหงา แล้วเขาแก้มาเลยเาหักเอาหลอดลิดออกอาลิดๆิตามาเลย่จอยนี่บนี่นะคนว่าเขาลิดออกเลยีนี่น้องขามนี่งปีนี้สีเห oh really. ็ดปีนี้สีเห็ดอันเฮ็ดเสื้อดำนะมันหลายคน

พ่เลได้น้อยกับน้องเสื้อตัวน้อยพ่เลยได้ย่างกับน้องเสือตัวย่างแม่นบแบบเล็กอ๋อเล่นีลนมันแบเก,ก็บนีน่นะมึงเอาอะไขัดมือมาว่าเรื่งองคำเนาะมันเป็นคำเพื่อปู ตะเดืแล้วแนมะ่เดือดชี่ปีที่แล้วเนานะปกติน้ำน้ำตัวนี้สีน้ำโทมดินตัวนี้นะน้ำทางนี้สีมันสีเข้นมาหอดพิมพมด อตอนนี้กะจบเนาะเห็นจังโอ้อยเป็ดตาอันบ้านเฮาเมื่อนี่ก็ทางเมื่อสิมีมสัสลายน้อยเนาะเฮาสิแวเก็บเลยขามาก,กสิแวสมอยู่แต่ว่าสิบ่ไดง้งบนี่แล้ว,ลวะับะนะกิ๊บเพิ่นตอดๆแทงนะย่างก เซลเซลวเซียนจักน่อยต่อต่อจบ,บอกจะแบบอ,อ้ขอบป่านขปามมีนัวกับชุมะม่กับ้นบนหนึ่งกับนี่มาสไลท์ที่เขาเก็บนำทางเลยกะเจีเยวเจีเยวเทา้าาสุด,สดอนี่มีกลกินน้ำมันเยลโพดคุมกินจักน้อยน้อยกินดูเลยคำยิ่ย้ายดู นายเอซีมาสไลห์ครักินแบบแปลาๆเนาะกินแบบเทือนๆอนโอ,อ,อ,อยน้อยน้อยน้อยมาด้วยเอซีเออกินข้าวสมาคิีเด้อมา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 อมตอนนี้กิสิ้ากันเมือแล้วเนาะมามัดทงกระสอบเลยเจอติดไม้ขานเพื่อนความสะดวก ตอน,นี้ไหกะหักออหมดางักเลยนนี่นนนเป็ดมาเพอ่ะเก็บมาเก็งมาเพชรโซนมาเพชรลอะอะนาจุดจีเอาคนมาเอาคนมาปาบขามเจ้าเก่งเอิรดเติดนี่สีเป็นเจ้าของโซนหละ นี่เป็นขามนม,มาทางขี้ตมนั่นเด้เจ้ามาทางขี้ตมนั่นบ้านำลายๆนะสุขวัลย์แบบทากลทออป,าปลาทากโดดมาทางนี้เออเห็นหญ้าจุลงทีบเออมันบุบเป่าไปเนาะค่อยแล้วลงมาทางนหนจะลูกมาทางมันทำแม่งยี้นี่เราก็สิพักพ่อนจนังเลยที่สิยญาต,นะต่อเนาะไปขอไตู่ไปพักพ่อนเมื่อแล้วเมื่อแล้วคุณรถไฟแล้วตอนนี้ แล้วมือเบิกน้ำก,นกันเนาะว่าเทาได้ขามน้อยหรือนไหลไปมาฮอดเธอแล้วตอนนี้สิมาแกะขามเนาะว่าได้น้อยหอลยืล่นไหลนี่แอบมาตาแดดท,มทิมตุ่มทิมตุ่มโอ้โจะจะตายมันกันเลยนี่กูเหี่ยวมือแล้ว นซ้ำเหมือนเนามาดเบิดนี่อ้อือทุเบิดแล้วเบิดสภาพเลยเนาะม,มัดสภาพเลยแบบนี้สุกเบิดแล้วเก็บต่อนเด็ดขามสอบที่สองไข่เลยนะแล้วสิเป็นขามของค์ขาวอะไรอย่างี่ซองสอบยามาควาพึ่งเพื่อนหลบอ,อ<า>้อรกางจับพันมาคืนหนึ่งที่บ่านแซ่ขามไว้กับสิมากรทียยามงานคุณภาพ เหตุผลอะไทั้งเจ้าตัวนี้นะตายตายโูดพร้อมตายโลดเจ้าห้มอะไรนีเมนวิธีการเห็นไหนแม่โคลนคามมาเลยเหพุ่นโคลนคามวิธีการโคลนคามทำอิดกะเสียเอาคามที่เขาัไปเก็บนะมาแช่น้ำเพื่อเป็นอะไรนะเราก็สิบักกันโคลนมือเงามเน่ะเอาโคลข้ามาลได้ มันติ D ๊กคอมเดอปั C o N D o R ่นกันคุณละทางแล้วเร่เท่าเราไม,าม่ฝนอ,อื่นก็ได้เน่แบบเอ้ยได้สะเจ้าฝนกูนี่<ป> <c oughs> ตายต่นั้นสิเป็นปูนเนาะโอ้ oh, <c oughs> เห็นอันนี้บอกเป็นพวกคือกองโอ้จับนะจุบเรียบร้อยเอามี<ว>เสื้อถังใหม่เนาะ ทางนี้มันเปรอะไปเล,เลยสิลงุงจะปูดร้ายบ่จะกำมือเออจะมันอ่อน้ำเลิงเออจะเ,เป็นน,น้ำเลิงเคุนแค่ตัวนี้เลิศสันนี้ก็เลิศสันนี้นะภาพตัวจริงก็สีเลิงสีเลิศเลิศในจังนอนนะี่เพราะว่ามันเป็นกล้องไม่ได้คุณภา,ภาพเนะี่ย มีอยู่สี่ทังนะทังใหญ่ทังหนึ่งห้าห้ามาค่ะสี่สี่ชอบนี่เมนวิธีการปนขามได้เรื่องแล้วคนขาม หนบ่จับดีเจริงสิเห็นนี่มีนี่ังพะร่มีพวบบชมนีิยงแล้วมันก็ชิยงหัวเอนี้ขบ่อัวเจ้าแล้วคือเคยเอ้หลยกดลโอ้เลือดขานี้นะามากนขามน้ำกเป็นยอยำย่างอ่ะนี่ยอมันฮักมันอะเหย คือเม็ดช่องอันเม็ดจำสานะั่นใช่อ